ในใจแอบคิดอะไร ยังคงกังวลไม่แน่ใจในคำตอบนั้น เพราะยังไงก็ต้องเสี่ยงรักไม่รักก็ต้องเสี่ยง Come on come on come on come on baby ให้คุกกี้ดูแลกัน
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมเองเกมเมอร์ iOS ไทยนะครับคุณผู้ชม ในวันนี้ครับผมก็อยู่ในเกม Pixel Gun Review นะครับคุณผู้ชม ในวันนี้ครับผมก็จะมานำเสนออาวุธของใน store นะครับคุณผู้ชมในอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับคุณผู้ชมกิจกรรมในฮาโลวีน ซึ่งคลิปนี้ครับผมก็จะมานำเสนออาวุธเกี่ยวกับของธนูที่มีชื่อว่า Dragon Bite นะครับมันจะมี skin ของ original แล้วก็ช่วงนี้ก็คือฮาโลวีนก็มี skin ฟักทองอยู่ด้วยนะครับคุณผู้ชม เพื่อไม่ให้การเสียเวลามาเริ่มรีวิวอาวุธนี้นะครับคุณผู้ชม damage สี่ร้อยยี่สิบสาม ยิงเร็ว หกสิบเจ็ด บรรจุ หนึ่ง เดินเร็ว เจ็ดสิบห้า ยิงปล่อยชาร์จ แล้วยิงติดกระเด้งพื้นแล้วก็ติดกำแพงนะครับผู้ชม รวมถึงถ้าเกิดโดนศัตรูปุ๊บมันสามารถเพิ่ม damage นะครับผู้ชม ก็บอกได้เลยว่าอาวุธแบบสายชาร์จนี้ก็แบบก็วิ่งเร็วอีกชนิดนึงครับ โอเคเพื่อมันกันเสียเวลามาซื้อกันเลย นี่ต้องใช้แบบเพชรซื้อนะครับผู้ชมอันนี้จะได้ skin ของธนูนะครับผู้ชม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไม่สามารถใช้คูปองสีแดงได้นะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนเลย ใช้เพชรซื้ออย่างเดียวนะครับคุณผู้ชม ก่อนที่จะเริ่มรีวิวอาวุธนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปนะครับคุณผู้ชม เอาละเพื่อนกันเสร็จแล้วครับมาเริ่มทดสอบอาวุธนี้ว่ามันดียังไงนะครับคุณผู้ชม เอาละครับผมจะลองทดสอบเป็นอาวุธอย่างธนูนี่เลยนะครับ ก็คือเป็น skin ของ Dragon Ball นะครับ ก็คือความสามารถของนี่ครับ เวลายิงปุ๊บมันจะกระเด้งพื้นแล้วก็ถ้ายิงแบบศัตรูมันยังไม่ตายปุ๊บสามารถเพิ่ม critical ได้นะครับคุณผู้ชม แบบโจมตีแรงขึ้นโอ้โห นี่คือธนูแบบคู่ใจนะครับปุ๊บนะครับถ้าเกิดว่าผมยิงนี้ปุ๊บมันจะมีรูปสีเขียวขึ้นมา แสดงว่าเราสามารถโจมตีแบบเพิ่มคูณสองเท่านะครับคุณผู้ชม อืม อันนี้ผมเล่นในสะดวกซื้อนะครับ อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแบบ map นี้ก็มี map ใหม่เดี๋ยวผมจะลองแบบ map สัก map นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะเลือกมาสะสุ่มนะครับ โอเค ปึ๊บอันนี้แบบชาร์จแบบเต็มที่ยิ่งชาร์จเต็มแบบ เต็มเท่าไหร่ปุ๊บมันจะยิงแรงมากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเวลาอยากจะยิงมากให้ต้องชาร์จแบบนานๆแล้วก็ยิงเห็นไหมครับ แต่บางศัตรูปุ๊บมันเลเวลน้อยก็ ก็ยิงได้สบายนะครับคุณผู้ชม ซูม ปึ๊บเข้าให้ ปรับ ปรับเข้าให้ ผมว่าอันนี้จะน่าจะเป็นบอทนะครับ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปึ๊บไม่โดน อืม ปรับ ซูมได้โอเค ไม่ดิซูมไม่ได้คือธนูแบบทุกบังปืนไม่ดิบังธนูมันซูมก็มันก็ดีนะอันนี้มีบังธนูอันนี้คือแบบชาร์จ แบบชาร์จไม่มีซูม อืม ปับ ปับ ไม่ตาย ปึ๊บ ปึ๊บ ถ้ายิงแบบสกิดสกิดแค่แบบเดี๋ยวลองดูซิว่ายิงได้กี่ทีหนึ่ง ไม่ทันโอเคอูโนทัน ขอยิงแบบไม่ต้องชาร์จเนี่ยจะเป็นยังไง ผมว่ายิงแบบไม่ชาร์จนะมันอาจจะแทบแบบ กี่ทีวะเนี่ย สามประมาณสักสามทีตายนะสามสี่ทีตาย เพราะฉะนั้นผมจะต้องทำการชาร์จแล้วครับ อันนี้นี่คือ skin ของแบบเดิมที่ผมใช้ skin แบบเป็นของเป็นแบบ ในดราก้อนบอลของ ไอของในแบบ ในเผ่าชนชั้นจีนนะครับแต่นี่ใช้ของฮาโลวีนก็มันมีหลาย skin นะครับ สำหรับใครที่อยากจะ ได้ skin ของธนูเนี่ยบอกได้เลยว่ามันหายากนะครับต้องใช้เพชรเท่านั้น ย้ำกันอีกทีนะครับ ไม่สามารถใช้คูปองสีแดงได้ ใช้เพชร เท่าที่มีอยู่เท่านั้นนะครับในเกมนี้ อืมใครที่ชอบธนูธนูนี้ก็ ก็บอกกันได้เลยนะครับถ้าเกิดว่ายังมีธนูอื่นที่คิดว่าแบบเจ๋งกว่าอีกก็มาคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ อืม ปรับไปโดนอือ ปรับ ปรับ ผมว่าเริ่มชอบธนูนี้นะครับธนูแบบชาร์จยิงแรงมาก อืม ปรับ เอาครับ อือหือ โหธนู รู้สึกว่าเดี๋ยวรอบต่อไปผมจะลองเล่นเป็นแบบสุ่มบ้างนะครับเป็นเกี่ยวกับในฮาโลวีนบ้าง อันนี้ผมใช้ skin ที่ทำเองนะครับคุณผู้ชมนี่ก็เลยต่างจากคลิปอื่น มีคนเขาบอกว่าพี่ครับพี่ครับเปลี่ยน skin skin ชุดอื่นได้ไหมครับอันนี้เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ ตามตามแบบในฉบับของพี่เองนะครับ เอาละครับอันนี้ผมจะลอง เลือก map ก่อน เอาละครับอันนี้ก็อันนี้ก็คือเป็นแมนไม่ดิอันนี้คือ map ใหม่จะให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับอันนี้มีความแตกต่างจากที่ผมเคยรีวิวบางอาวุธใน map นี้มาก่อนนะแต่ว่าจะเป็นแบบช่วงในฮาโลวีนนะครับโอเคสภาพนี้อาจจะเปลี่ยนไป อืม ปรับ ไม่ทัน โอเคซูมได้อันนี้ผมใช้ skill แบบจะได้เห็นคนอื่นด้วยอืม ปรับ ปรับ นี่ ยิงแบบสกิดสกิดโอ้ยติดไฟได้ ปรับ อืม นี่สังเกตว่าตอนชาร์จปุ๊บมันจะมีไฟขึ้นมานะครับ โอ้ยกระตุกกระตุก อืม แม่นนี่แม่นธนู ปับ อูโนเออแล้วก็อย่างหนึ่งคือตอนตอนใช้อุปกรณ์เสริมอะมันจะเปลี่ยนไปนะครับสังเกตด้วยว่าอูโนปุ๊บมันปกติมันจะใช้นานใช่ไหมแต่พอหลังๆปุ๊บมันเปลี่ยนไปเลย โอ้ยกระตุกกระตุกปึ๊บ ปับ อืม นี่ธนูติดไฟ อืม ปับโอ้โห double kill โห แมนต้องแมนธนู นนนนนนนอันนี้ผมใช้ skill แบบใช้คู่กับ snipe นะครับ อืม โหสองทีไม่ตายยิงแบบไม่ช้านะ อือสามทีดับ ปับ ขึ้นอยู่กับว่า ศัตรูมันจะใช้กรอบแบบอึดๆเปล่าครับก็เลยอาจจะยิงไม่ตาย เห็นไหมครับตอนอูโน่ปุ๊บ รถขึ้นแบบแทบใช้งานไม่ได้ โอ้ตัวข้างบนเฮ้ยรู้สึกว่ามันมีฉากหลังตัวไอตัวแบบยักษ์ด้วยยักษ์สามหัวซอมบี้ยักษ์สามหัว อืม เดี๋ยวขอดูสำรวจก่อนคือแบบนี้มันมีความเปลี่ยนไปนะครับ อืม ตรงนี้ก็มีห้องแล้วก็มันมีชั้นบนด้วยก็ต้องมีโดดร่ม ตรงนี้ก็มีทางโดดตรงนี้มีฟักทอง เออเมื่อ part เมื่อ part เมื่อ part ที่แล้วนะครับผมก็ไม่ดิคลิปที่แล้วนะครับผมได้ยิงฟักทองเนี่ยมันจะมีบางบางแหล่งมันยิงฟักทองได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองทดสอบดู ดีมีบางคนแบบบางคนสงสัย เห็นไหมมันยิงได้ปะนะครับยิงได้ยิงด้วยครับเป็นบางแหม่ม บางแหม่มมันก็แค่ฉากหลังก็เลยยิงไม่ได้นะครับ โอ้โห ติดตาม อืม เดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่นอีก map หนึ่งเป็นเป็น map เกี่ยวกับในฮาโลวีนนะจะได้ไม่ต้องมาเล่น map เดิมนะก็เลยอาจจะเบื่อเบื่อ อันนี้ถือว่าเปลี่ยน map นะครับผู้ชมจะได้เห็น มีฉากพื้นหลังด้วย อูโน่ เอาไว้แค่แบบใช้เล่นๆเนี่ยอูโน่ถ้าเกิดแบบกรณีเราเกือบจะตายใช้อูโน่แบบ ตามแบบสถานการณ์นะครับ ธนูก็ดีนะ แล้วก็ความเร็วก็เจ็ดสิบห้า ต่างมีความต่างกันกับของอาวุธอย่างวิกิโบนะครับก็คือแบบธนูปีกสามดอกมันถือว่าวิ่งเร็วแต่ต้องแลกกับ ต้องแลกกับความยิงยิงแบบ แรงโน้มถ่วงนะครับอันนี้จะเรียกง่ายๆแรงโน้มถ่วง ยิงแบบขึ้นลงเลย อืมผมจะลองเล่น map อีก map หนึ่งกันมันจะมี map ของตัวตลกเดี๋ยวผมจะลองให้ดูมันจะเป็นยังไง เอาละครับ อันนี้ก็คือเป็น map ของสวนสนุกของในฮาโลวีนนะครับ ซึ่งบาง map นี้ผมอาจจะคัดเลือกมาเป็นบางแบบตอนรีวิวนะครับผู้ชม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดตอนรีวิวรอบต่อไปปุ๊บผมจะเปลี่ยน map นะครับ อ่า ปรับเขาให้ นี่คือเป็น map ของในสวนสนุก สวนสนุกผีสิงนะครับ อืม นี่ก็ถือว่าน่าจะเป็นตาสุดท้ายนะครับ ในการรีวิวของวันนี้ ก็คือคลิปหนึ่งจะรีวิวสามแบบแมปแบบที่คิดว่าแบบที่น่าสนใจนะครับ อืม ปึ๊บ โห ไวมาก อันนี้ต้องใช้ความแม่นยำนะครับ สำหรับใครที่ชอบแนวสายธนูก็แนะนำเอาวันนี้เลยได้เลย แต่ว่าจะหมดเขตแบบมันประมาณสักสองวันนะครับ อันนี้คือในส่วนที่ผมได้อัดคลิปก่อนแบบช่วงที่แบบมา มา มาตัดต่อนี้นั่นเองนะครับ บอกเลยว่าธนูหายากมาก ซูม ข้างในมีอะไรเปลี่ยนไปเปล่า มีทางกระโดดล่มไปดิ โดด โดดที่สูง อืม โดดที่สูงได้ไหมขอลองดูก่อน โอ้ มันมีเบาะที่สูง เฮ้ย อืม ทำอะไรครับ มี roller coaster ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปั๊บ ไม่โดน โห ยิง ยิงให้ขอลองความแม่นก่อนดิ ปึ๊บ แม่น โอ้โห แม่น โอ้โห อยู่นิ่งๆก่อนแม่น อือจะไปไหนครับ ตอนนี้เหลือ สองนาทีแล้วครับ อันนี้น่าจะแบบ คลิปนี้อาจจะแบบไวหน่อยนะครับ อืม ปั๊บ ซูมเข้าไป นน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 น เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นชิงช้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จังหวะดีๆ จังหวะดีๆ โอเค ยังยังยังนี่ หายไปไหนแล้วเนี่ย ปึ๊บ อยู่นี่ครับ อือโอ้โห ยิง ยิง เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขียว เขียวคู่ เขียวคู่ อุ้ย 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 อือ ไม่ทัน โห ดบหลบ ธนูวีนี้ก็วิ่งเร็วนะครับ เออ เออ อูโน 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 รอ รอ จังหวะ มันใช้ไวมาก เห็นไหม เห็นไหมครับ ว่ามันใช้ไวมาก เออ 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 โอ้ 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 อูโน อูโน save ไว้ก่อน save ไว้ก่อน นั่น นั่นไง ใช้จังหวะพอดีเดะ เออ ถ้าเรายิงเปิดก่อนได้เปรียบมันจะใช้อูโนไม่ทันนะครับ นี่ไง อย่างเงี้ยเขาเรียกว่ายิงก่อนได้เปรียบ ยิงก่อนได้เปรียบ ฮ่าฮ่า เออ เขียวคู่ เขียวคู่นี่ไง นั่นเนี่ย แลกกัน แลกกัน นี่ ชาร์จเหมือนกัน อาวุธเขียวคุ้มมันจะไปต้องชาร์จนะครับ เห็นไหม ต้องชาร์จ แต่เพราะว่าผมยิงก่อน อ่า ออกกันเลยทีเดียว โอ้ย โอ้ย พึ่งระเบิด เฮ้ย roller coaster เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่แน่ <laughs> ยิงจากข้างบนนี่ยิงยิงจากข้างบนนี่ เออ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 นั่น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  เอาเอากดผิด ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ถือว่า ถือว่าเอาดีถือว่าดีนะครับ โอ้มีคนตากล้องด้วย อืม นี่แมนธนู โอ้โอ้โอ้ ซูมเข้าไป เอาละครับก็ก็ถือว่ามีแค่นี้นะครับผู้ชมอันนี้คือแบบเป็นการรีวิวของทวุโนนะครับเดี๋ยว คลิปต่อไปจะเป็นรีวิวเป็นเกี่ยวกับสามเซตก็คือผมจะลงคลิปช่วงเสาร์หรืออาทิตย์ประมาณนั้นนะครับผู้ชม บอกได้เลยว่าวันนี้ดีนะครับผู้ชมก็ใครคิดเห็นหลังจากดูคลิปนี้จบก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผู้ชมก่อนจะจบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอลาตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ